ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม แฟนโหวตบรูโน่แข้งเซ็นสัญญาดีที่สุดเดือนมกราคม บรูโน่ แฟร์นันเดส เพลย์เมเกอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับเสียงโหวตให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในเดือนมกราคม หลังจากที่ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาอยู่กับทัพปีศาจแดงเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ จอมทัพชาวโปรตุเกสเป็นกำลังสำคัญให้กับแมนยูไนเต็ดนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับทีม โดยปัจจุบันเขาช่วยต้นสังกัดซัดไปแล้ว สี่สิบห้า ประตูกับ สามสิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามให้สโมสร หนึ่งร้อยห้า เกมในทุกรายการ สำหรับฟอร์มการเล่นในซีซั่นแรก เฟร์นันเดสช่วยแมนยูไนเต็ดจบอันดับ สาม ได้อย่างสุดยอด นอกจากนี้เขายังนำทีมทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศในฟุตบอลถ้วย สาม รายการเลยทีเดียว ดาวเตะดินแดนต้นตำรับขนมฝอยทองวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยังเคยคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนพรีเมียร์ลีก สี่ ครั้งในปี สองพันยี่สิบ และเป็นนักเตะคนแรกที่ได้รางวัลดังกล่าวหลายครั้งในรอบปฏิทิน บี บี ซี สื่อดังระดับโลกได้ให้แฟนบอลโหวตว่านักเตะคนไหนที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบ สอง ช่วงฤดูหนาว โดยเฟร์นันเดสได้รับเสียงโหวตถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะเฟอร์กิลฟันไดเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลที่รับเสียงโหวต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับเนมันยาวิดิชตำนานกองหลังแมนยูไนเต็ดได้อันดับ สาม ด้วยเสียงโหวต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่หลุยส์ซัวเรสอดีตกองหน้าจอมถล่มประตูหงแดงรั้งอันดับ สี่ ได้รับเสียงโหวต สิบสามเปอร์เซ็นต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมต่อสัญญามาร์คัส แรชฟอร์ดแม้ว่านักเตะมีผลงานตกลงไปตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังถูกวิจารณ์เรื่องผลงานส่วนตัวอย่างหนัก โดยซีซั่นนี้ลงสนามไป สิบห้า เกมทำได้เพียง สาม ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์เท่านั้น และทำประตูไม่ได้ตลอด สิบเอ็ด เกมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น ระบุว่าผีแดงพร้อมต่อสัญญากองหน้าชาวอังกฤษออกไป เพราะฉบับเดิมกำลังจะหมดลงกลางปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทีมไม่อยากสุ่มเสี่ยงเหมือนในกรณีของพอล ป็อกบาและเจสซี่ลินการ์ด ในรายงานเผยต่อไปว่าแม้ผลงานของแรชฟอร์ดจะตกลงไป แต่สโมสรเชื่อว่ามาจากผลพวงเรื่องสภาพร่างกายที่กรำศึกหนักมาตลอด และช่วงหน้าร้อนปีที่แล้วก็เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดหัวไหล่ทำให้พลาดลงเล่นต้นฤดูกาล นอกจากนั้นสโมสรดังจากแมนเชสเตอร์ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถเจรจาต่อสัญญาแรชฟอร์ดได้ลงตัวแบบไม่มีปัญหา แม้ที่ผ่านมาจะมีข้อสงสัยและคำถามเกี่ยวกับผลงานนักเตะก็ตาม ทั้งนี้ปีศาจแดงกำลังจะได้ริชาร์ดอาร์โนเข้ามาทำหน้าที่ประธานฝ่ายบริหารในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งหลังจากนั้นน่าจะดำเนินการสะสางปัญหาในสโมสร ทั้งเรื่องกุนซือคนใหม่ สัญญานักเตะและแผนการเรื่องผู้เล่นในซีซั่นหน้า มีรายงานว่าอาราเบสต้องการจะยกเลิกสัญญายืมตัวฟาคุนโด เปยิสตีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรอให้ต้นสังกัดเรียกตัวนักเตะกลับไป ทัพปีศาจแดงคว้าตัวแข้งวัย ยี่สิบ ปีมาจากเปนยารอนเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะถูกปล่อยให้กับอาราเบสยืมใช้งานตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว จนมาถึงในซีซั่นนี้เป็นหนที่สอง อย่างไรก็ตามจากรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าทางอาราเบสต้องการจะยกเลิกสัญญายืมตัวแข้งชาวอุรุกวัย หลังทางสโมสรต้องการจะลดภาระค่าเหนื่อยของทีม อย่างไรก็ตามการยกเลิกสัญญาดังกล่าวขึ้นอยู่กับทางต้นสังกัดจะต้องเรียกตัวกลับไป ซึ่งจะยังคงไม่เกิดขึ้นหากทางแมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถหาสโมสรใหม่ให้เป็นจุดมุ่งหมายให้นักเตะย้ายไปแบบยืมตัวอีกครั้ง เปยิสตียังคงไม่สามารถสอดแทรกเข้าไปเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของอาราเบสหลังได้รับบาดเจ็บและฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอนักโดยเจ้าตัวได้ออกสตาร์ทไปเพียง หก นัดในลาลิก้าเท่านั้น ก่อนแรชฟอร์ดก็เคยมีห้าซูเปอร์สตาร์ฟอร์มตกและหมดไฟกับแมนยู หลังเกม เอฟ เอ คัพที่เฉือนแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ สี่ ได้สำเร็จ แต่เรื่องที่น่ากังวลสำหรับราฟ รังนิกก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ดูเหมือนฟอร์มการเล่นของเขาและความกระตือรือร้นที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนับตั้งแต่ที่แจ้งเกิดกับผีแดงที่สำคัญเรื่องนอกสนามของเขาก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากการทำงานเพื่อสังคมทั้งการต่อสู้เรื่องการเหยียดผิวความหิวโหยของเด็กและคนไร้บ้านเป็นต้น อย่างไรก็ตามแรชฟอร์ดโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มที่ตกลงไปอย่างฮวบฮาบโดยเฉพาะการแสดงภาษากายของนักเตะที่ขาดแรงกระตุ้นในการเล่นซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงอย่างมาก กระนั้นแรชชี่ไม่ใช่คนแรกในทัพเรดเดวิลที่ดูเหมือนหมดไฟกับแมนเต็ดเพราะก่อนหน้านี้มีนักเตะระดับโลกห้ารายที่ฟอร์มตกหรือไม่มีใจให้กับทีมและสุดท้ายก็ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด ราดาเมลฟาลเกาแมนยูไนเต็ดเซ็นสัญญายืมตัวฟาลเกามาจาก อาร์ เอส โมนาโกในยุคที่หลุยส์ฟานเกากุมบังเหียนในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า โดยมีหลายคนมองว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับปีศาจแดง ก่อนที่เขาจะได้ลงสนามให้กับสโมสรสาวกเรดอาร์มี่คาดหวังว่าทีมจะเลือกใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรด้วยเม็ดเงินจำนวน สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์หลังจบสัญญายืมตัวในซีซั่นดังกล่าว ในช่วง เจ็ด เกมแรกของดาวยิงชาวโคลัมเบียเขาซัดไป เจ็ด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ซึ่งถือว่าน่าประทับใจพอสมควรสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีแต่หลังจากนั้นจำนวนประตูก็ค่อยๆหายไปในช่วงสิ้นปี หลังจบฤดูกาลนั้นฟาลเกาซัดไปเพียงแค่ สี่ ประตูจาก ยี่สิบเก้า เกมที่เล่นให้สโมสรซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ห่วยแตกที่สุดของแมนยูไนเต็ดและแน่นอนว่าฟานเกาไม่คิดที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับเขาอีกต่อไป ปัจจุบันหัวหอกเจ้าของฉายาเอลติเกวัย สามสิบห้ากะรัตค้าแข้งอยู่กับราโยบาเยกาโนโดยเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวตลอดกาลทีมชาติโคลอมเบียซัดประตูชัยช่วยต้นสังกัดเฉือนบาร์เซโลนา หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ฮวนเซบาสเตียนเวรอน เวรอนย้ายจากลาซิโอมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันหนึ่ง ซึ่งในเวลานั้นเขาคือนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการฟุตบอลประเทศอังกฤษเลยทีเดียว ห้องเครื่องชาวอาร์เจนตินเริ่มต้นด้วยฟอร์มที่ดุดัน ยิง สาม ประตูจาก เจ็ด แมตช์และคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนกันยายน ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเวรอนกลายเป็นเหมือนแสงสว่างในแดนกลางของผีแดงอย่างแท้จริง สุดท้ายทุกอย่างกลับตาลปัตรเพราะเวรอนต้องเจอกับความยากลำบากในการปรับตัวกับสไตล์การเล่นฟุตบอลที่เน้นพละกำลังและมีความดุดันในอังกฤษ โดยเขาเป็นนักเตะประเภทที่ชอบครองบอลนาน ซึ่งนั่นทำให้เขาต้องเจอกับการเข้าบอลหนักบ่อยๆ เวรอนใช้เวลาอยู่ในโรงละครแห่งความฝันเพียงแค่สองซีซั่นก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับเชลซีด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งนักเตะได้ลงสนามในลีกแค่ เจ็ด เกมให้กับสิงโตน้ำเงินคราม ก่อนจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับอินเตอร์มิลาน อังเคล ดิมาเรีย แฟนบอลแมนยูไนเต็ดต่างคาดหวังกับดิมาเรียเอาไว้สูงมาก ตอนที่เขาย้ายจากเรอัลมาดริดมาสวมเสื้อปีศาจแดง โดยค่าตัวมหาศาลถึง หกสิบ ล้านปอนด์ แถมยังได้ใส่เบอร์ เจ็ด ในตำนานของทีมซะด้วย ดิมาเรียซัดไป สาม ประตูกับ หก แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบ เกมแรกให้กับต้นสังกัด ซึ่งฟอร์มของเขาสร้างความตื่นเต้นให้กับสาวกเรดอาร์มี่อย่างมาก แต่กรณีของเขาก็เหมือนกับเพื่อนร่วมชาติอย่างเวรอน เพราะนักเตะฟอร์มสารวันเตี้ยลงหลังจากนั้น ปีกชาวอาร์เจนตินซัดได้แค่ประตูเดียวในช่วงที่เหลืออยู่ของซีซั่นนั้น นอกจากนี้ดิมาเรียยังโดนไล่ออกจากการโดน สอง ใบเหลืองในเกมพบกับอาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ ครับ สุดท้ายเส้นทางค้าแข้งของเขาใน Theatre of Dreams ก็มืดมน จริงๆแล้วดิมาเรียไม่เคยต้องการที่ย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดและไม่มีไฟในการรับใช้ต้นสังกัดแม้แต่นิดเดียว ท้ายที่สุดเขาก็ต้องระเหิดจากสโมสรไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยกับเปแอสเชเจ้าตัวคว้าแชมป์มากมาย ทั้งแชมป์ลีกเอิง สี่ สมัย เฟรนช์คัพ ห้า สมัย และเฟรนช์ลีกคัพ สี่ สมัย ซลาตัน อิบราฮิโมวิช แมนยูได้ตัวอิบราฮิโมวิชมาแบบฟรีๆ หลังจากที่นักเตะอำลาปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยเข้าเซ็นสัญญากับสโมสรเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก แต่ผลงานในซีซั่นแรกต้องบอกว่าเดซาร์ตีเหลือเกิน ดาวยิงชาวสวีดิชซัดไป ยี่สิบเก้า ประตูด้วยเหตุนี้ทำให้บอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดต้องรีบประเคนสัญญาใหม่ให้กับเขาในฤดูกาลถัดมา แต่สำหรับซีซั่นที่สองดูเหมือนว่าอิบราจะไม่ประสบความสำเร็จ นักเตะต้องเจอกับปัญหาบาดเจ็บเอ็นหัวเข่ารบกวนอย่างหนัก และได้ลงสนามเพียงแค่ เจ็ด เกมในยุคที่กุนซือโชเซ่ มูรินโญ่กุมบังเหียน ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวจะตัดสินใจยกเลิกสัญญากับแมนยูในเดือนมีนาคม สองพันสิบแปด จึงว่าไปแล้วอิบราฮิโมวิชต้องพบกับชะตากรรมที่เลวร้ายเนื่องจากโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน ในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ไม่ต้องการที่จะฝืนอยู่กับสโมสร ทั้งๆที่ไม่ลงเล่นอย่างเต็มที่ ก็เลยเลือกเส้นทางลูกผู้ชายอย่างที่ทราบกัน คาร์ลอส เตเวส เตเวสย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเล่นแบบยืมตัวกับแมนยูในปี สองพันเจ็ด โดยผลงานของเจ้าตัวต้องบอกว่าเด็ดดวง โดนใจผีโปรเจกต์อย่างมาก เมื่อซัดไป สิบสี่ ประตูในเกมลีก คว้ารองดาวซัลโวสโมสรโดยเบอร์หนึ่งในตอนนั้นก็คือคริสเตียโน่ โรนัลโด เตฟมีส่วนสำคัญในการช่วยแมนยูคว้าแชมป์สองซีซั่นติดต่อกัน นอกจากนี้เขายังเป็นมือปืนคนแรกที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษในการดวลจุดโทษกับเชลซี รอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ซึ่งพวกเขาคว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามเตเวสเริ่มแสดงอาการหมดไฟกับแมนยู โดยในซีซั่นที่สองของเขากับสโมสรมีความทรงจำที่ไม่ค่อยดีนัก ทั้งฟอร์มการยิงประตูฝืดเคือง แถมพฤติกรรมยังแย่สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการมาซ้อมสาย คอยปั่นป่วนทีมตลอดเวลา ขาดความเป็นมืออาชีพ จนเพื่อนร่วมสังกัดเอือมระอา กระนั้นมีรายงานว่าแมนยูยังเชื่อในศักยภาพของเตฟ และอยากใช้ออปชั่นที่จะเซ็นสัญญากับเตเวสด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ พร้อมเสนอสัญญา ห้า ปีให้กับเขา แต่เจ้าตัวปฏิเสธอย่างไม่ไยดี และย้ายไปเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แทน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ